ครับสวัสดีครับเจ้าที่รพสตทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งโปรแกรม followcare เวอร์ชันสิบห้า นะครับ เป็นเวอร์ชันที่รวมเอาการบันทึกข้อมูล Home Isolate เข้าไปในโปรแกรมนะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาโปรแกรม followcare ออกจากเครื่องเราก่อนนะครับสำหรับเครื่องที่มีโปรแกรม followcare อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้ที่ This พี ซี นะครับ หรือ My My Computer นะครับสำหรับ Windows แปด แล้วก็ This พี ซี สำหรับ Windows สิบ นะเนื่องจากแต่ละรพสตมีคอมพิวเตอร์หลากหลายนะครับ อาจจะใช้คนละเวอร์ชันครับ ก็เข้ามาที่ Explorer นะครับ แล้วก็กดไปที่ Drive C นะครับนี่ครับคลิกเข้าไป เรามองหาโฟลเดอร์ชื่อว่า followcare ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ followcare อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ เอา followcare เฉยๆ ตัวนี้ ถ้าเจอนะครับ ก็ลบทิ้งไปเลย delete ไปเลยครับ delete ไปเลยครับ ถ้าไม่เจอก็แล้วไปครับ ถ้าไม่เจอลองเลื่อนหาดู ถ้าไม่มีก็แล้วไป ลบอันนึงออกไปก่อน หลังจากนั้นก็ปิดไปครับ แล้วก็ที่หน้าเดสก์ท็อปตรงนี้เราก็มองหาไอคอน followcare เนี่ย ถ้าเจอนะครับ ไอคอนนี้นะครับ ถ้าเจอก็ลบทิ้งเหมือนเดิม ลบออกไปให้หมดนะครับ เดี๋ยวสับสนระหว่างเวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่นะครับ เพราะนั้นเราต้องเอาเวอร์ชันเก่าออกจากเครื่องให้หมดก่อน หลังจากนั้นก็เปิด Chrome นะครับ หรือว่าเบราว์เซอร์ตัวใดก็ได้นะครับ Chrome แล้วก็พิมพ์เข้าไป ดับเบิลยู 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 พี พี เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่สอง ดอท คอม นี่นะครับ เว็บโรงพยาบาลโพธิสัยคลิกเข้าไปเราจะเจอตรงนี้นะครับ มีเว็บเก่ากับเว็บใหม่ ให้เลือกเว็บใหม่นะครับ เว็บเก่าจะไม่เจอ เข้าไปที่เว็บใหม่ สังเกตที่ด้านซ้ายมือนะครับ จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด followcare นะครับ ก็คลิกเข้าไป รอสักพักหนึ่งนะครับ มุมล่างซ้ายมือมันก็จะเริ่มดาวน์โหลด แต่สำหรับบางเครื่องนะครับ โดยเฉพาะ Windows สิบ เนี่ย อาจจะมีการถามแบบเนี้ยเกิดขึ้น เราก็คลิกที่ไอคอนตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปลูกศรชี้ลงเนี่ย เราก็เลือก Keep นะครับ เลือก Keep รอสักพักหนึ่งปุ๊บเนี่ยแบบนี้ก็คือดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ วิธีเข้าไปติดตั้งก็ทำได้สองช่องทางก็คือคลิกที่ตรงนี้เลยแล้วก็ Show in folder เลยก็ได้ครับ หรือไม่ก็ปิดไปเลยก็ได้ครับ ปิดไปเลยแล้วก็มาเปิดที่ This พี ซี หรือว่า My Computer ของเรานะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ดาวน์โหลด เราก็จะเจอ followcare ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะเจอวิธีติดตั้งก็ดับเบิลคลิกครับคลิกรอรอสักพักหนึ่ง มันก็จะไปที่หน้า unzip นะครับ แต่สำหรับบางเครื่องนะครับ โดยเฉพาะ Windows สิบ เนี่ย มันจะมีการถามอย่างนี้ก่อนนะครับ เราก็อย่าไปกด Don't Run นะครับ ไปต่อไม่ได้เลยครับ ก็คลิกที่ตัวนี้ครับ more info นะครับ more information คลิกเข้าไป มันถึงจะมีปุ่มขึ้นมาว่า run anyway ให้นะครับ กดปุ่มนี้นะครับ คลิกเข้าไป มันถึงจะมาหน้าจอตรงนี้นะครับ สำหรับเครื่อง Windows แปด หรือเครื่องใครที่มันมาหน้านี้เลยก็แล้วไป แต่ถ้าเกิดมีขวางก็ให้กด more information นะครับ แล้วก็มันถึงจะมาหน้านี้ อันนี้ก็ปิดไปนะครับ อ่า มาหน้านี้ รออยู่ ปุ่มนี้ก็ไม่ต้องมาทำอะไรครับ ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรทั้งสิ้นนะครับ กด unzip เลยปุ๊บ รอพักหนึ่งจนมันขึ้นแบบนี้ครับ สองไฟล์ unzip successful ก็โอเค แล้วก็ปิดไปเลยครับ ปิดไปเลย ทีนี้ก็มาตรวจสอบว่ามันติดตั้งลงเครื่องหรือยังนะครับ กดไปที่ This พี ซี หรือว่า My Computer เรา แล้วก็เข้าไปที่ Drive C ครับ เราก็จะเจอโฟลเดอร์ followcare ตัวนี้ครับโผล่กลับมา เนี่ย ตัวนี้นะครับ พอลองคลิกเข้าไปดูข้างใน มันก็จะเจอสองไฟล์ สองไฟล์ ไฟล์อัปเดตกับไฟล์ตัวโปรแกรมนะครับ การใช้งานก็คือสามารถดับเบิลคลิกที่ตัวโปรแกรมได้เลยนะครับ แต่เพื่อความสะดวกเราจะเอาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อป วิธีเอาไว้นะครับ เราอย่าลากออกไปนะครับ อย่าอย่าลากออกไป ให้ใช้วิธีคลิกขวานะครับ ที่ไฟล์ followcare เนี่ย แล้วก็เลือกไปที่ send to แล้วก็เลือกไปที่ desktop ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้ง ตรงนี้ก็จะยังอยู่ที่เดิมนะ ไม่ถูก move ไปไหน แต่เราจะเจอ shortcut ที่เป็น followcare อยู่ตรงนี้ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทดสอบใช้งานได้การเปิดขึ้นมาครับ เวอร์ชันจะต้องเป็นเวอร์ชันสิบห้า นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันสิบสี่ อยู่เหมือนเดิมแสดงว่าเรายังไม่ได้เอาอันเก่าออกครับ หรือว่าทำผิดขั้นตอนนะครับ ก็กลับไปเริ่มต้นใหม่นะครับ ลบอันเดิมออกจากเครื่องก่อนให้หมด แล้วค่อยดาวน์โหลดใหม่ มันต้องเป็นเวอร์ชันสิบห้า นะครับ แล้วก็ล็อกอินด้วย user อันเดิมนะครับ ที่เราเคยใช้อันนี้สมมุตินะครับ แล้วก็ตกลง ตัว followcare เวอร์ชันใหม่ก็จะมีให้เลือกสองแบบครับ ก็คือโปรแกรมดูแลต่อเนื่องก็คืออันเดิม followcare อันเดิมที่เราเคยใช้ แล้วอันที่เพิ่มมาก็คือ Home Isolate ตรงนี้นะครับ ส่วนวิธีใช้เดี๋ยวจะทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เอาแค่ติดตั้งให้ได้แบบนี้ก่อน ใครจะลองคลิกเข้าไปดูก็ได้นะครับ อย่างเงี้ย ถ้ามาถึงระดับนี้แล้วก็คือถือว่าใช้การได้แล้วนะครับ เดี๋ยววิธีใช้จะบอกอีกทีหนึ่ง ปิดไป เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ